เล่าสถานการณ์น้ำที่ทางพี่น้องประชาชนได้มีความวิตกกังวลกันนะอย่างที่เรียนว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวขออธิบายไปตามนี้ซึ่งจริงท่านผู้ว่าเคยนำเรียนไปแล้วนะเมื่อรอบหนึ่งจริงอาจจะหลายครั้งแล้วด้วยครับแต่วันนี้มาเห็นของจริงเลยว่าสถานการณ์น้ำเป็นอย่างไร ไปหน้าต่อไป คือน้ำของเราเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบนะมีน้ำฝนน้ำหนุนนะแล้วก็น้ำเหนือนะครับสถานการณ์วันนี้เนี่ยวันนี้เรามาอยู่สถานการณ์ในพื้นที่ที่มีทั้งสามน้ำพร้อมกันพอดีนะเริ่มขออนุญาตอธิบายเรื่องน้ำฝนก่อน คือ เราดูเนี่ยเรามีกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีแนวเขื่อนหรือแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเราดูแนวเขื่อนเนี่ยมันก็ขาวเนี่ยคือหลังเขื่อน เนี่ยจะมีที่ความสูงต่างๆกันนะ ตัวเลขที่จะอธิบายต่อไปเนี่ยมันจะมีระดับน้ำ3ตัวก็คือมีระดับน้ำฐานน้ำคือระดับที่เขามีการพยากรณ์ล่วงหน้าได้คือมาจากน้ำหนุนเนี่ยว่าจะเป็นเท่าไหร่นะแล้วน้ำจริงก็คือระดับน้ำของจริงก็คือจะมีน้ำฝนและน้ำเหนือเข้ามาเติม นะสามน้ำรวมกันก็เป็นระดับน้ำจริงซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ตามฐาน แนวเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพมหานครมีอยู่นะครับเดี๋ยวไล่ไป น้ำฝนช่วงนี้ถือว่าช่วงปลายฝนแล้วน่าจะมาใกล้ๆหมดฝนแล้วอาจจะมีบ้างนิดหน่อยก็ไม่น่าเป็นกังวลเท่าไหร่นะครับก็ดูสถิติฝนเมื่อเดือนเนี่ยเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย ปลายเดือนพฤศจิกาก็น่าจะน้อยละนะครับก็คงไม่ต้องกังวลอะไรเรื่องฝนนะครับ มาต่อไป ทีนี้ตัวสำคัญที่เรากังวลกันคือเรื่องของน้ำเหนือและน้ำหนุนนะครับ วันนี้ถ้าเราดูตัวเลขของน้ำหนุนจริงน้ำหนุนของเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่สูงสุดเนี่ยคือวันที่8พฤศจิกาวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยน้ำผ่านไปแล้ว เห็นว่าวันที่8เนี่ยน้ำเนี่ยจะท่วมเข้ามาตรงบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยน้ำเข้ามาเลยอันนั้นอิทธิพลจากน้ำหนุนเป็นตัวหลักณวันนี้น้ำหนุน ในเดือนนี้จะน้ำหนุนจะไม่สูงเท่าวันที่8แล้วจะต่ำกว่าแต่ในน้ำหนุนเนี่ยจะกลับมาอีกทีน่าจะประมาณวันที่7ที่8ธันวาอีกครั้งหนึ่งนะก็ดูตัวเลขตามนี้เรามีอยู่เนี่ยที่เราคาดการไว้ ที่วันที่8เนี่ยก็วันที่8มันก็ยังสูง นะ เป็นสถานการณ์น้ำหนุน ในช่วงเดือนนี้ก็จะไม่เลวร้าย เท่ากับวันที่8ที่ผ่านมาแล้วเราผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับก็
มีขึ้นอีกทีวันที่20อาจจะไม่เยอะมากที่นส
20 ก็ไม่เยอะ
เนี่ยนะ วันที่20จะขึ้นอีกรอบนึงแต่ไม่ได้เยอะมากอันนี้คือน้ำหนุนนะ
ครับ
นี่คือน้ำจริง น้ำหนุนบวกน้ำเหนือ
ทีนี้ก็คาดว่าเมื่อถึงเดือนธันวาเนี่ยน้ำเหนือน่าจะบรรเทาลงเดี๋ยวไปดูสถานการณ์น้ำเหนือหน่อยดีนะน้ำเหนือก็มีการควบคุมโดยสนตช.และกรมชลประทานที่มีการปล่อยน้ำที่เราทุกคนเข้าใจกันต่อไปหน้าต่อไป ครับเป็นเรื่องนี้ถามว่าเมื่อวันที่8เกิดอะไรขึ้นวันที่8ที่มีข่าวว่ามีน้ำเข้ามาบ้างจริงเดี๋ยวอธิบายต่อไปนะว่าน้ำที่เห็นในรูปข่าวเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราอยู่นอกคันอยู่เนี่ยจะเห็นอยู่ว่าน้ำท่วมแต่ในคันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เดี๋ยวมีอธิบายต่อนะครับเมื่อวันที่8เนี่ยรวมกันเนี่ยประมาณ 2.25 เมตรก็คือน้ำฐานบวกน้ำหนุนและน้ำเหนือเนี่ยรวมกันก็ 2.25 นะเข้ามาซึ่งที่เรายืนอยู่เนี่ยปากคลองตลาดเนี่ยคือ3 เมตรนะครับก็คือ เดี๋ยวถือเลยดีกว่านะ3 เมตรมันก็จะชัดเจนว่าเรายังอยู่ระดับที่ ยังไม่ต้องกังวลแต่ต้องเฝ้าระวังนะครับไปต่อ ทีนี้ของกรุงเทพมหานครเองเราได้ติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาว่าน้ำที่ปล่อยจากทางเหนือลงมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรช่วงนี้ที่เราใช้สื่อสารกันก็คือ น้ำที่ปล่อยจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับซึ่งวันนี้ทางกรมชลประทานก็มีการเพิ่มแต่ว่าก็เท่าประมาณ 2,900 ละ 2,900 ละ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะซึ่ง <coughs> ก็ตามที่ฟังข่าวจากกรมชลประทานถ้าไม่มีเขื่อนไม่มีพายุเข้ามากกว่านี้ก็คงจะพยายามคีบไว้ประมาณ 2,900 นี่ครับแต่นี่อันนี้ก็ต้องขึ้นกับทางสนช.และกรมชลประทานนะต้องคอยติดตามสถานการณ์น้ำอีกทีหนึ่งแต่ตรงนี้ส่งผลให้กรุงเทพมหานครบ้างกรุงเทพมหานครน้ำที่ปล่อยลงมาเนี่ย จะเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ยเราจะมีจุด ติดตามเฝ้าระวังอย่างหนึ่งที่ชื่อสามโคกนะคือสามโคกเนี่ยวันนี้ ที่เราผ่านเนี่ยคือจุดตรงนี้ เขื่อนเจ้าพระยาอยู่นี้ก็จะมีไหลเข้ามาปุ๊บก็จะมีทั้งน้ำออกและน้ำเข้าเติมมาจากที่อื่นมี inflow outflow ตลอดเวลามาก่อนเข้ากทมเนี่ยเราเช็คที่ตัวนี้ เนี่ยก็ประมาณวันนี้ประมาณ 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะซึ่งเมื่อปี 54 ที่หนักๆอ่ะนี่คือเกินมาเกิน 3,600 นะ 3,600 ถึงจะ ล้นเข้ามาที่มีปัญหาตัวนั้นถ้าไปต่อไป ทีนี้ที่ชี้เราเห็นว่าที่ยังไม่ต้องกังวลมากก็คือว่า วันนี้ถ้าเมื่อที่ผ่านมาที่วันสูงสุดเอ๊ะ วันนี้วันระดับวันนี้ยังต่ำกว่า ไม่น่ากังวลเท่าไหร่เพราะแต่ก่อนที่วันที่8เนี่ยมัน2 เมตรกว่า225วันนี้เรา212สถานการณ์วันนี้นะก็ยังมีระยะห่างกับ เขื่อนที่เราสูงเขื่อนเนี่ยเราไล่ตามความสูงมาตั้งแต่ทางเหนือที่ติดกับนนทบุรีเนี่ยบางเขนใหม่ก็สูง3.50 เมตรไล่มา3เฉียง3 เมตร 25ที่เรายืนอยู่ที่ปากคลองตลาดเนี่ยเขื่อนเราอยู่ที่ระดับ3 เมตร วัดทรายไปถึงบางนาต่ำสุดที่2.80 เมตร นะน้ำก็ระดับตามมานี่น้ำจริงนะน้ำจริงที่เราวัดมาเนี่ยก็อย่างวันเนี้ยก็ประมาณนี้มันก็มีระยะที่เป็น safety ประมาณ80% 80 เซนที่ยังพอยังต่ำกว่าระดับเขื่อนเรานะครับก็ในช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องกังวลมากนะครับเดี๋ยวหน้าต่อไป ไปเลย แต่นี้แต่ที่เราเฝ้าระวังแล้วต้องติดตามก็คือน้ำที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีอยู่3ลักษณะคือที่จากน้ำเหนือน้ำหนุนเข้ามานะก็คือแนวฟันหลอแนวที่มีเขื่อนแล้วแต่ยังรั่วซึมนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือพวกเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าช่องเปิดพวกท่าเรือทางขึ้นท่าเรือต่างๆที่ยังมีน้ำเข้ามาเพราะเราให้คนเดินทางอยู่นะแต่เรามีเขื่อนอยู่ข้างหลังนะครับ3ลักษณะเนี่ยเรามีการเตรียมการรองรับอะไรบ้าง ตัวแรกคือฟันหลอ ฟันหลอใน3ปีที่ผ่านมาเราเห็นมีแนวฟันหลอเนี่ย4 กิโลเมตรกว่า ที่เคยมีตอนนี้เราทำไปละจาก32จุดเราทำไปแล้ว22จุด แนวฟันหลอนะครับก็เหลือแค่10จุดนะ10จุดก็นี่เราทำไป 2.6 กิโล ที่เหลือก็ขอที่พยายามทำเพราะส่วนใหญ่แนวฟันหลอที่เหลือเนี่ยจะเป็นที่เอกชนที่เราต้องขอเข้าไปทำมีอาจจะมี ประชาชนลุกล้ำบ้างก็ต้องไปขอทำเงี้ยก็จะมีอยู่ตรงนี้แต่ก็ไล่ทำอยู่นะครับเก็บไปเกือบหมดละเหลือแค่10จุด ส่วนที่รั่วซึมที่มีเข้าบ้างเนี่ย76จุดจากปี65ที่เรามีข้อมูลน้ำท่วม น้ำซึมผ่านเข้ามา120จุดเนี่ยเราแก้เกือบหมดแล้วก็เหลือ แค่เนี่ยเหลือแก้ไข50จุดเหลือ76จุดก็เหลือ8กิโลที่ยังมีรั่วซึมเข้ามาบ้างนะครับต่อไป นี่รั่วซึมพวกนี้หรือพวกช่องเปิดพวกนี้เราทำยังไงก็ต้องเตรียมกระสอบทรายเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจุดตรงนี้อยู่ตรงไหน เราเตรียมกระสอบทรายเพื่อล้อมน้ำเพื่อสูบกลับเข้ามาอย่างกรณีท่าเรือนี้ ถ้าน้ำขึ้นมาสูงนี้เราก็ปิดกั้น ไม่ให้ลงถนนถ้ามีรั่วซึมมาเราก็เก็บน้ำแล้วสูบออกเหมือนที่เราเห็นน้ำเนี่ยเครื่องสูบน้ำอย่างเงี้ย คือกรณีล้นเข้ามาก็เก็บตัดน้ำเข้าระบบ บ่อสูบเราแล้วก็สูบกลับเข้ามาที่แม่น้ำเพราะยังอยู่ต่ำกว่าระดับเขื่อนเรา นะครับไอ้การพวกรั่วซึมทุกที่รั่วซึมเข้ามาเราตัดน้ำเข้ามาในระบบท่อแล้วก็สูบกลับก็คือแม่น้ำหลายๆจุดที่เราทำนะครับ ก็มีพวกช่องเปิดต่างๆ ไปต่อเลย ก็ผมเชื่อว่าทุกอย่างเราก็มีการเตรียมความพร้อมนะทุกอย่างเพราะเรารู้แล้วฝ้าจุดเฝ้าระวังอยู่ตรงไหนบ้างสิ่งที่กังวลก็คือเรื่องของเวลาเรียงกระสอบเนี่ยมีความแข็งแรงพอไหมถ้าน้ำสูงกว่านี้มีคลื่นมีอะไรซัดเข้ามาอย่างนี้ทางท่านผู้ว่าก็ให้สั่งการให้เราไปคอยตรวจสอบสม่ำเสมอว่าอย่าให้มีไอ้ที่เราเตรียมไว้อย่าให้กระสอบทรายแตกกรณีจากที่เราได้ฟังข่าวมาบ้างนะครับ ไป ก็หมดละวันนี้ที่รับผลกระทบก็คือชุมชนอยู่นอกคันกั้นน้ำเราอย่างที่เรียนว่าเรามีเขื่อนอยู่นะแต่เรามีชุมชนที่มีตัวอย่างอีก11ชุมชนนะครับ320หลังคาเรือนที่บ้านสร้างอยู่นอกคันกั้นน้ำ ตัวอย่างมีรูปไหม มีรูปไหมมีรูปไม่มีรูปนะอย่างชุมชนโรงสีชุมชนนี้คือพวกที่สร้างบ้านอยู่นอกคันนะฮะนี่ก็ ต้องรับผลกระทบแล้วก็ต้องบรรเทาในการมีทำทางเดินอะไรแต่พวกที่อาจจะกระทบตามน้ำขึ้นน้ำลงนะ ก็จะมีช่วงเวลาอยู่ครับ หมดนะ ก็ถ้า ยังบ้านใครยังพบเรื่องน้ำท่วมเริ่มอะไรก็รายงานมาได้ครับแจ้งมาได้ครับ155สายด่วนนะครับเราก็จะส่งคนไปดูให้ครับ
ก็โดยสรุปสถานการณ์ก็กรุงเทพมหานครก็ไม่น่าเป็นห่วงนะสถานการณ์น่าจะคลี่คลายขึ้นเนื่องจากน้ำหนุนจากน้ำทะเลเริ่มลดลงแล้วนะมันสูงสุดวันที่ 8 ก็ทำให้น้ำที่เขื่อนถึงแม้ว่าจะระบายเพิ่มก็ไม่มีผลกระทบแล้วก็ระดับน้ำจะค่อนข้างลดลง ที่กังวลที่จะมีน้ำท่วมก็จะเป็นจุดชุมชนที่อยู่นอกคันก็ที่อยู่บอกมีอยู่ 11 ชุมชน 300 หลังคาเรือนก็ชุมชนโรงสีชุมชนหน้าวังอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เข้าไปช่วยทำสะพานไม้ให้จุดที่มีน้ำรั่วซึมเช่น วังหลังนะวิธีคือก็ต้องไปเสริมแล้วก็สูบฟู่คือเอาปั๊มไปสูบน้ำฟู่เพื่อ ช่วยอย่างหนึ่งคือกระสอบทรายที่อาจจะมีล้มนะอย่างวันก่อนวัดล้มที่วัดระฆังพอล้มปุ๊บน้ำก็ทะลักเข้ามาได้ปัญหาหลักก็คือว่ามีเรือที่แล่นเร็วโดยเฉพาะเรือหางยาวนะพอแล่นเร็วปุ๊บเนี่ยคลื่นมันมากระแทกกระสอบทรายก็ได้ประสานงานกับกรมเจ้าท่าแล้วก็จะเห็นว่าจะมีเรือกรมเจ้าท่าเนี่ยมายืน standby ตลอดจุดสำคัญเลยเพื่อคอยปรามพวกที่ขับเรือเร็วทำให้คลื่นกระทบนะเพราะจริงแล้วก็ต้องตอนนี้คือต้องบอกว่าต้องขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆเรานะเพราะว่าในต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่มีคันกั้นน้ำทำให้น้ำเนี่ยเห็นเลยว่าน้ำที่มาจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพอมาถึงสามโคกเนี่ยเหลือ 2,400 แต่ว่าบางส่วนเนี่ยมันถูกซับไปโดยประชาชนข้างๆอ่ะที่ไม่มีเขื่อนน้ำก็เข้าไปในทุ่งในอะไรบ้างเพราะจริงแล้วก็ปัญหาหนักอาจจะอยู่ที่บริเวณประชาชนที่ไม่มีเขื่อนนะที่ทำให้น้ำเข้าไปซึมนะก็ต้องคงต้องดูแลประชาชนในส่วนนั้นนะครับณปัจจุบันผมคิดว่าสถานการณ์ก็เราคิดว่าเราก็ยังสถานการณ์ปัจจุบันถ้าไม่มีพายุเข้ามาใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะคลี่คลายขึ้นครับ
แล้วก็ อาจจะต้องมีการปรับเรื่องการระบายน้ำก็ไม่น่าจะมีผลกระทบ
ครับเราก็เฝ้ามองในอย่างที่บอกว่าไอ้ตัวที่เราใช้อ้างอิงก็คือปี 54 ใช่ไหมปี 54 ที่สามโคกเนี่ย 3,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าตอนนี้แค่ประมาณ 2,400 แล้วจริงแล้วปัญหาตอน 54 เนี่ย ปัญหาหลักไม่ใช่เรื่องคันกั้นน้ำด้วยเป็นประตูน้ำซึ่งมันพังเหนือกรุงเทพเข้าไปทำให้น้ำมันโอบมาสองฝั่งเลยประตูบางโฉมศรีและประตูของคลองประปาแต่ตอนนี้ประตูเหล่านี้ได้มีการซ่อมแซมแข็งแรงขึ้นจากปี 54 อยู่แล้วดังนั้นรูปแบบผมคิดว่าถึงแม้น้ำอาจจะเยอะอาจจะใกล้เคียงกับปี 54 แต่ว่าสถานการณ์โครงสร้างต่างๆดีขึ้นเขื่อนของแม่น้ำเจ้าพระยาเองเราสูงกว่าปี 54 50 เซน แต่ผมว่าเราก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งและที่ผ่านมา 3 ปีเราอุดจุดที่เป็นฟันหลอไปเกือบหมดแล้วนะก็คิดว่าเรามีการเตรียมมาตลอดเพราะว่าเรารู้ว่าตรงนี้คือจุดอ่อนสำคัญครับ โอเคนะ
อาจารย์ครับ และอย่างเงี้ยมวลน้ำที่เราเห็นณตอนนี้ครับอาจารย์มันใช่มวลน้ำจาก ที่เขื่อนเจ้าพระยามันมาถึงกรุงเทพหรือยัง
คือมันมาตลอดแหละเพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาจากนี่ก็มา2 วันครึ่งจากเขื่อนเจ้าพระยาถึงกรุงเทพนะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นตอนที่ปล่อยสักประมาณ2007อะไรเงี้ยแต่2009อีกสักวัน2วันก็น่าจะมาถึงแต่2009เนี่ยมาถึงก็เป็นจุดที่น้ำทะเลไม่หนุน มันจะเห็นว่าน้ำอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ลดกว่าเดิมละเพราะว่าเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ตอนนี้ท่วมหมดเลย เพราะว่ามันอย่างที่บอกน้ำหนุนกับน้ำเหนือตอนนี้น้ำหนุนเริ่มลง น้ำหนุนก็ต้องระวังอีกทีวันที่20แล้วก็อีกทีวันที่7วันที่8ที่9ธันวา ครับผมแต่ว่าเวลากรมชลเขาปล่อยน้ำเนี่ยเขาดูน้ำหนุนด้วยเขาจะดูภาพรวมทั้งหมดในการบริหารจัดการน้ำด้วย
ที่ฝั่งของประชาชนเนี่ยเราเริ่มต้นมีมาตรการทำการ
ก็ให้ดูแลเต็มที่เลยต่อสะพานให้เดินใช่ไหมพยายามดูแลเขาแต่ว่าต้องบอกว่ากลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่เราดำเนินการยากเพราะว่าพอเขาอยู่นอกเขื่อนเนี่ยน้ำเขาที่เท่ากับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเพราะเราไม่สามารถไปควบคุมได้แต่ว่าเราก็มีโครงการระยะยาวอย่างโรงสีเนี่ยเราก็มีได้งบมาทำเขื่อนละ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำยากเพราะบางคนเจ้าของไม่อยากให้ทำนะก็จะมีปัญหาเรื่องที่ดินต่างๆเราก็พยายามหรือว่าอย่างกรณีตอนเราเข้ามาปีแรกเนี่ยที่บางหลังท่วมหนักเลยเขามีเขื่อนมีบ้านหลังหนึ่งไม่ให้ทำเราก็เจรจาจนทำได้ถ้าบางหลังตอนนี้เหลือท่วมจุดต่ำแค่2จุดผมคิดว่าอันนี้คงต้องดูแลแต่อย่างบางหลังจุดท่วมเราก็ไปทำทางเดินให้ละผมคิดว่าคงต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ โอเคไหม มั่นใจขึ้นไหม มั่นใจนะโอเคเนี่ยสังเกตนะข้างหลังนั่นคือเขื่อนไม่ใช่ตรงนี้นะอันนี้ไม่ใช่แนวเขื่อนนะนี่คือจุดปันหลอเพราะว่าอันนี้เขาเรายกไม่ได้ แนวเขื่อนคือจุดกำแพงขาวๆด้านนอกก็เหลือประมาณ90 เซนอ่ะแต่ว่าตรงนี้คืออย่างที่บอกว่าเป็นท่าเรือคนเดินข้ามไม่ได้เพราะมันสูงก็ต้องทำปันหลอไว้ถึงเวลาก็ต้องมาเรียงกระสอบวันนั้นจริงๆแล้วเราเรียงไม่ทันเราพลาดเองว่าเราไปอยู่ที่สะพานพระปิ่นเกล้าตอนนั้นสะพานพระปิ่นเกล้าการหนัก คนเราอยู่ที่สะพานพระปิ่นเกล้าเยอะเลยลืมเรียงตรงนี้น้ำมันเลยไหลไปที่ข้างนอกได้พอเรียงหมดยกเรียงเสร็จก็หมดเลยปัญหา ครับ โอเคนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ